มา พี่น้อง ปะกั๋นแหมแล้ว Morning อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ วันนี้แซ่บยามเช้า เอาแต่เช้าเลยนะครับ สำหรับวันนี้เราทำส้มตำ ตำแตง ตำสายบัว ตำแตงใส่สายบัวนะครับ กินแต่เช้าเลยนะครับ มีขนมจีน ขนมเส้นเจ้า มีขนมเส้นนะครับ และนี่ก็คือ ของอร่อย ไก่ทอด มีไก่ทอดต้องมีตำ ตำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ต้องมีตำ และผักสารพัดผักของเราวันนี้เก็บแล้วก็กินเลยนะครับ ที่ E-FARM LAMPHUN มา <laughs> ฮากลือด นี่เลย ตำแตงใส่สายบัว เหมาะขนาด มันแซ่บ มันจับขนาด กระถินริมรั้ว ที่สะใจที่สุด ก็คือยอดมะระขี้นก มันออกเยอะมากช่วงนี้ เป็นอะไรที่เราชอบ แบบนี้เลย สุดยอด ของกิ๋นบ้านเฮาเลือกเอาเต๊อะนาย อีสานผสมเมือง เมืองเหนือนะครับ และก็ข้าวเหนียวร้อนๆ เน่อเข้าไป ของโปรดเลยครับ ปีกกลาง ปีกกลางของไก่ กินกับพวกบรรดาตำทั้งหลาย มันสุดยอด นอกเหนือจากคนอีสานแล้ว ช่วงเช้าๆ แบบนี้ เขาไม่กินแซ่บกันแบบนี้ มันต้องเป็นประเภทจืดๆ อุ่นๆ ร้อนๆ เช่นพวกต้มเลือดหมู โจ๊ก ก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย ก๋วยจั๊บอะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่ได้นะครับ ขอให้แซ่บไปก่อนมันอร่อยจริง <laughs> ทุกอย่างนะครับ ที่ E-FARM LAMPHUN <laughs> มากินด้วยกัน หากเลือด <laughs> มันกรอบแท้ๆ เหมาะ